อันนี้เราก็ สดชื่นครับ แบตเต็มนะครับตอนนี้ นี่ก็ถึงปรึงโอชาที่โคราชนะครับ นี่ก็เติมพลังก่อนกลับบ้าน อรุณสวัสดิ์ยามเช้า Good Morning พัทยาครับ เช้านี้ก็เป็นบรรยากาศอาหารเช้านะครับ ท่านรองมาก่อนเพื่อนแล้วครับ ต้มน่ากินไหมครับ ต้องถ่ายทีมคณะที่ตื่นเช้าไว้ก่อนนะ
วันนี้ว่าจะออกแสงกันเลย
สวัสดีตอนเช้าครับ
ค่ะ ยิ้มหน่อยมาแล้ว
นี่ก็เตรียมพลัง ลงเรือ
ทางต่อ
อันนี้เตรียมพลัง อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า นี่คณะเราก็เตรียมพร้อมออกเดินทางจากพัทยานะครับตอนนี้ วันนี้ก็ เดินทางไปจังหวัดตราดนะครับ
นับก่อน1 2 3โอ้กิน
ให้เมื่อเช้า เสีย 3,000 กว่าบาท
ถ่ายได้หลายท่าด้วย
ไอ้โจนหันลงหันหน้ามาหน่อย
เอาไปใส่กับลูก
ผู้ที่จะ ถ่ายภาพหมู่นะครับแต่ว่าตอนนี้กระจัดกระจายครับ ครับ เรียบร้อยครับ เราก็ชมบรรยากาศภายในวัดครับวันนี้เราทำตัวสงบ สงบมากเลยนะครับตอนนี้
ไม่หรอกแล้วก็นี่นะนั่งกันมานั่งหรอก
ถึงร้านอาหารตำนานป่านะครับอันนี้ก็เป็น ตอไม้นะครับหลักอันนี้ของขลังนะครับท่านใดอยากได้ลูกนะครับมาจับตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ของขลังนะครับนี่คือทางเข้าร้านตำนานป่านะครับเชิญเลยครับบรรยากาศด้านในของร้านอาหารตำนานป่านะครับ เชิญเข้าด้านในก่อนเลยนะครับ ครับ เชิญเลยนะครับ อาหาร
ทานข้าวยังคะตากล้อง
ครับทานแล้วครับข้าวเช้า
สวยสวย
ใช่คนสวยนี่แหละ
ครับ ช่วงนี้เราพาท่านเข้าห้องน้ำนะครับ ทดลองเลยครับทดลองเลยครับทดลองใช้เลยครับ
อันนี้ ใส่ใหญ่
ทดลองใช้ครับทดลองใช้โอ้โห พี่หวัดขาเลย
อันนี้เรามีผู้สาธิตนะครับ โอ้โหกำลัง
ลองทดสอบใช้ให้
เป็นไงครับสุภาพสตรีสวยไหมครับห้องนี้
สวยค่ะ สวยมาก
นี่ครับ ตอนนี้ผู้หญิงผู้ชายก็ไปดูของผู้หญิงนะครับ โอ้โหกำลังหล่อเลยครับตอนนี้ อันนี้ก็คนละมุมครับคนละมุม
สัญญาเร็วๆสัญญา
แล้วครับนักชิมของเรากำลังมาครับ
แล้วเราก็กล่าว กินอิ่มแล้วเรา
ผมงง ขอบคุณครับ
อันนี้ครับของดีมีน้อยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
เราไม่ใช้แฟลชครับ
ครับ นี่คณะเราก็เตรียมพร้อมลงสู่เรือนะครับเฟอร์รี่เกาะช้างแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับลงเรือแล้วครับตอนนี้
นี้จะไว้หากินได้ตลอดงานเลย ให้นั่งเฉย
ไปแล้วครับไปแล้ว ด้านหน้าเราก็เกาะช้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็ถึงนะครับ นั่งรอลุ้นนะครับ พอมาถึงเกาะช้างก็เจอรูปเลยอ๋อครับ ไปแล้วครับตอนนี้ก็เดินทางไปสู่เกาะช้างนะครับ ก็เป็นแขก VIP นะครับ เราก็ลงประตู VIP นะครับ
พี่อยากไปพี่ไอซีไอไม่ใช่ไอซียูอีกนึงไหมที่เขาเอิญนะ
ประตูเปิดแล้วลงได้ครับเดินเลยครับเดินเลยครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เชิญครับเชิญครับเร็วครับมาเลยครับ มาเลยครับเร็วๆครับใครช้าไม่ได้เจอป้ายนะครับ
ไปครับเปิดไปหน่อยครับ มันไม่กึ่งกลาง
พร้อมนะครับพร้อมนะครับโบกไม้โบกมือหน่อยครับ ตอนนี้ถึงห้องพักเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับผม
โอเคครับ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ท็อปิคาน่ารีสอร์ทนะครับนี่ก็บรรยากาศของห้องพักนะครับที่ท็อปิคาน่านะครับ ครับโซฟานะครับระเบียงข้างนอกนะครับไว้สำหรับ relax ห้องน้ำครับจัดวางไว้ นี่ก็เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ ทีนี้เราก็มีที่อาบน้ำแบบ มองทะลุฟ้าเลยครับงานนี้ โอ้ดูดาวนะดูดาว ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ ทอปปิคาน่ารีสอร์ทครับ ครับ นะครับตอนนี้เรายึดสระว่ายน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ให้ท่านนึกภาพเอาเองครับตอนนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่รีสอร์ททอปิคาน่านะครับ เราก็ relax สนุกสนานกันเต็มที่ครับวันนี้ ต้องมัน คุยกับ แรกมาถึงเรียบร้อยก็ลงมือทันที เนี่ยครับท่านรองก็ หลังจากลงน้ำมาเรียบร้อยก็ลุยเลยครับ
เพียงใครสักคนห่วงใยกัน
พี่จะเราไม่ลงทุนหรอก
แต่เส้นทางฝัน สองเราอยากให้เธอเข้าใจ อยากไร ปลายปีนข้ามไปไม่พ้น โทรเข้ามาให้เราตั้งใจ จะใครทำร้ายรักเรา
ขอบคุณครับ รับไปแล้วคนแรก
เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ เพลงอะไรครับยิ้มยิ้มกว้างๆหนูไม่เยอะตรงนั้นไฟมันมืด สปอตไลท์โฟกัสตรงนี้ก็ดีนะครับ หางเครื่องพร้อมนะสามเพลงสามเพลงต่อไปนี้ท่านจะพบกับอภิมหาความมั่น จากเรา ชาว ใช่ เดี๋ยวเพอร์เจอร์โอเคเพอร์เจอร์กับเพอร์เจอร์ เต้นเลยครับเต้นเลยครับ นักร้องลูกไม่หล่อแต่เร้าใจ บ้านของพี่ต้องทำมาเดี๋ยวนะเขาก็หนอ มีแพนด้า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  มีแพนด้า มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้าเขาว่ามีแพนด้า มีแพนด้า เชิญครับของนี่ครับอยากจะเห็นอยากสัมผัสนี้ตัวเป็นอยากจะเห็นหมีแพนด้า ได้โตมา มีแพนด้าเขาว่าสีเขียว มีมือมีตาแขนมีขาเหมือนกันกับคนแพนด้าเขาว่ามีขนแพนด้าเขาว่ามีขนเขาดำ ได้มาจากแผ่นดินใหญ่เป็นของฝากมาจากแดนไกลเขาก็ให้คนไทยได้ดูไปดูหมีกันดีไหมหมี แป้งเดียวเจนเตอร์แมน
ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน สุดเขตภาษา ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ยาวต้องเป็นให้แน่นอน ตกลงกันก่อนจังสิคอนสอนอยากมาเป็นละมันเป็นตามทางเคยเป็น
คือนอเมียเฮา เฮาแต่นอเมียเฮาคือเฮาแต่นอเมียเฮา เฮาแต่นอเมียเฮาคือเฮาแต่นอเมียเฮา เมียเฮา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  เอารอบนี้ครับเชี่ยวเหมาใช่ไหมครับ เอาแต่นอเมียเฮาคือเอาแต่นอเมียเฮา เอาแต่นอเมียเฮาคือเอาแต่นอเมียเฮา
กลับมาเราไปเรียนว่าพ่อเนี่ยสังหาแต่นอเมียเมียสังหาแต่นอ อ้าวตามจังหวะนะครับ ลงนอกหัวเอาปิดหูปิดตาก็กล้าปิดพุทธนอกเอาแห้งก็เก่าเอาไรก็เอาแห้งก็เก่า เมียเอ้ยเมียบ่สั่งบ่เพียน้ำขังเด้
ครับเราก็มาชมบรรยากาศ ริมทะเลยามค่ำนะครับ บรรยากาศดีนะครับลมทะเลสวย
รับอะไรพี่รับอะไร
ครับ รับเงินครับช่วงนี้รับเงิน ครับผมได้ทั้งคืนเลยครับ มาแล้ว
ต้องมีวิววิวด้วยต้องวิววิวด้วยต้องหมุนด้วยไฟเทค
นะครับส้มตำนะครับส้มตำ
ส้มตำปูเผาหมึกเผาค่ะ